สำหรับอาจารย์เสน่ห์ สังพิรม คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แห่งโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย การจะสอนให้เด็กนักเรียนมีทักษะทางการคำนวณที่ดีได้นั้น จะต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกให้พวกเขามีทักษะทางการอ่านเสียก่อน และเครื่องมือที่สำคัญในการสอนก็คือ หนังสือเล่มเล็กๆเหล่านี้
ป.1 เนี่ย เป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มหัดอ่าน หัดเขียน และก็หัดเรียนรู้สัญลักษณ์ต่างๆ ปัญหาที่เจอในการสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั้นคือ 1 เด็กไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก 2 อ่านหนังสือไม่คล่อง ตีโจทย์ปัญหาไม่ออก เด็กถ้าอ่านหนังสือไม่ออก เขาจะแปลความหมายจากโจทย์ปัญหาไม่ได้นะคะ โจทย์ปัญหาเนี่ยถ้าเขาอ่านไปเขาก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบ หาวิธีหาคำตอบนั้นไม่ได้นะคะ เราก็ส่งเสริมการอ่านขึ้นมา โดยการจัดทำเรื่องเล่าเช้านี้ การนำเสนอเรื่องเล่าเช้านี้คือให้เล่าจากเรื่องประสบการณ์ของนักเรียนเอง เอามาเล่าให้คุณครูฟัง แล้วก็เล่าแบ่งปันกับเพื่อนบ้าง และเราก็บูรณาการเกี่ยวกับการใช้จำนวนที่เขาได้มา อย่างว่ามีผลไม้2ผล มีผลไม้เงาะ2ผล มีฝรั่ง2ผล รวมเป็นกี่ผล เราก็บูรณาการเข้าไปตรงนี้ โดยที่ว่าเด็กเขาไม่รู้ตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิศพงศ์ศรีพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องปองปองครับ วันนี้ปองปองจะมาเล่า เรื่องไปบ้านคุณยายมาครับ บ้านคุณยายของปองมีมะม่วง หลายต้น เงาะหลายต้น ยายให้ผม3 ผล
เพราะว่าเด็กอะเขาเสาร์อาทิตย์หรือว่าเย็นกลับไปบ้านเนี่ยก็จะผูกพันอยู่กับผู้ปกครอง อย่างคุณครูก็จะบอกว่านักเรียนวันนี้คุณนักเรียนทำอะไรในห้องที่โรงเรียน เรียนอะไรบ้าง เรียนวิชาอะไรบ้าง กลับไปเล่าให้ผู้ปกครองที่บ้านฟังนะคะ และนักเรียนก็กลับไปเอาเรื่องที่บ้าน คุณพ่อพาไปเที่ยวไหน คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร ทำอาหาร ทำกับข้าวอะไรที่บ้าน ให้มาเล่าให้คุณครูฟัง หรือมาเล่าให้เพื่อนฟัง
เพื่อนๆพวกเรามาช่วยกันนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 บวก 3เป็นเท่าไหร่ครับ 12
อย่างเทคนิคที่คุณครูใช้สอนของเด็กป.1 นี้เราก็จะให้เขาเล่าสมมติว่าเขาเล่ามีมะม่วง2ผลมีฝรั่ง3ผลรวมเป็นกี่ผลให้คำก็ให้คำว่ารวมรวมนี่เป็นการนำมาบวกหรือพอได้การบวกแล้วเราก็ให้คำจำกัดความเขาว่าบวกเป็นการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน เอาผลไม้ที่แจกไปรวมกับผลไม้ที่เหลือก็คือเอามารวมกันใช้คำว่ารวมใช่ไหมคะรวมเราก็ใช้เอามาบวก แล้วหนูนึกถึงเพลงได้ไหมเพลงเนี่ยจะเป็นการสรุปบทเรียนที่ได้ดี เขาจะจำมาจนตลอดเลยว่าการบวกเป็นอะไรการลบไปอะไร ค่ะ แล้วเราก็เอานำเรื่องเล่าเช้านี้มาแต่งต่อเติมเสริมแต่งโดยการให้นักเรียนเขียนประโยคสั้นๆเพื่อก็ฝึกการเขียนในใบงานครูจะเขียนใบงานว่าเรื่องเล่าของใครแล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่าเรื่องอะไรเรื่องบ้านยาย แล้วก็ให้เขาวาดรูปวาดภาพประกอบลักษณะที่เราใช้สอนเด็กเราจะได้สื่อรอบตัวสิ่งที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเช่นผลไม้เงาะมังคุดทุเรียนมะม่วงเป็นอาหารที่เราใช้รับประทานในปัจจุบันนี้ให้เขาจินตนาคิดว่ามะม่วงนั้นวาดยังไง ชมพู่วาดยังไง ตอนนี้พอวาดเสร็จแล้วคิดเป็นสีว่าเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นมะม่วงสุกก็เป็นมะม่วงดิบจินตนาการถึงเรื่องสี พอเขียนเสร็จแล้วเราก็ให้เขาอ่านว่ามะม่วง1ผล2ผล3ผลนี่คือเขาอ่านได้อ่านสั้นๆ
ม่วง มะม่วง
แล้วเดิมมีผลไม้กี่ผลคะ9หรือเปล่าแล้วนับได้9ไหม
ห้า
1นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 6 7นี่มันเลขอะไรคะหนูใส่เลขอะไรต้องหาอีก4
มังคุด มะม่วง มะม่วง มะละกอ มะละกอ
นี่อะไร
มะม่วง มะม่วง
ลองนับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8
เท่ากับจำนวนแล้วอ่านได้แสดงว่าเก่งทาสีสวยๆดิเดี๋ยวจะได้ไปติดบอร์ดที่กระดาน นะคะ อันนี้อ่านว่า หอโอ หอโอ หอโอกอ หอโอกอ โอ หอโอกอหก
จอ
จอเอดอ
จอจอเอะดอ
จอเอดอเจ็ด
จอเอะจอเจ็ด
สาม
ใบงานที่เสร็จแล้วทั้งหมดจะถูกรวบรวมมาติดแสดงทั้งที่หน้าห้องและหลังห้อง เพื่อให้เด็กรู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเอง
จากเรื่องเล่าครูก็ถึงเวลาครูก็เรื่องไหนดีๆมีชื่อเพราะๆหรือว่าอะไรที่เอามารวมกันได้ที่เป็นจำพวกผักผลไม้หรือเป็นคนหรือเป็นสัตว์ครูก็จะมานั่งรวมคือเสียดายรูปที่นักเรียนวาดไว้อะเอามาเรียงแล้วเราก็แต่งเติมเสริมแต่งเป็นคณิตศาสตร์ เข้ามาแล้วใส่ข้อคิดเข้าไป แล้วก็ไปให้คุณงามชื่นวาดรูป
คุณงามชื่นครูอมรพัฒนะ ผู้ปกครองที่มีความสามารถด้านการออกแบบภาพประกอบนิทานสำหรับเด็ก และรู้จักกับอาจารย์เสน่ห์มายาวนาน ได้อาสาช่วยในเรื่องการวาดภาพประกอบ เติมเต็มจินตนาการจากเรื่องเล่าเช้านี้ จนกลายเป็นหนังสือเรียนเล่มเล็กที่มีตัวละครสีสันสวยงาม
มีความรู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยมีความตั้งใจจริง ที่ทำตรงนี้แล้วก็ได้สื่อให้เด็กเล็ก มีความเข้าใจ ในตำราเรียนเพิ่มขึ้นทักษะอะไรก็ดีขึ้น ข้อสำคัญคือทำอย่างไงให้เด็กมีส่วนร่วมกันในภาพ
โดยคุณงามชื่นจะวาดภาพประกอบตามที่อาจารย์เสน่ห์เขียนกำกับไว้ โดยให้เนื้อหาและตัวละครดำเนินเรื่องสอดคล้องตามบทสนทนาของแต่ละหน้า คุณงามชื่นจะวาดภาพให้สื่อความหมายตรงตามเนื้อหาในแต่ละเรื่อง รวมทั้งการสร้างสรรค์ลักษณะของตัวละครที่ดูง่ายไม่ซับซ้อน และที่สำคัญจะต้องไม่ลืมใส่รายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนนับลงไปในภาพวาดด้วย
เวลาวาดรูปอาจารย์ คืออาจารย์เป็นคนสอน เกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมคะคณิตศาสตร์อาจารย์จะเขียนมาเป็นเรื่องของการนับผลไม้ นับพวกสัตว์อะไรเงี้ยเช่นบางทีเนี่ยเป็นภาพที่ว่าเอาผลไม้ไปฝาก คุณยายก็จะวาดเน้นผลไม้ให้เห็นนับง่ายๆแล้วมีกี่ผลในตะกร้าหมูปิ้งซื้อมากี่ไม้ หล่นไปกี่ไม้เสียหายไปกี่ไม้อะไรอย่างเงี้ย
จากจุดเริ่มต้นที่รู้จักกันเมื่อ 18 ปีก่อน คุณงามชื่นมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์งานศิลปะประกอบสื่อการเรียนการสอนของอาจารย์เสน่ห์หลายชิ้น รวมถึงหนังสือเรียนเล่มเล็กทั้ง 8 เล่มนี้ด้วย
เรารู้สึกภูมิใจว่าได้ทำตรงนี้ไปแล้ว เด็กชอบเคยไปที่โรงเรียนนะคะอาจารย์ก็เอาภาพ อวดกับเด็ก เด็กก็วิ่งกรูเข้ามาเลยอยากดูอยากดูเหมือนกับแย่งกันอ่ะขอดูภาพนี้ขอดูภาพนี้
เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของกิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้ หลังจากนักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนไประดับหนึ่งแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะได้มอบหนังสือเรียนเล่มเล็กเล่มแรกให้กับนักเรียนทั้งห้องแล้ว
ในการที่ครูแจกหนังสือให้เขาเป็น หนังสือเปล่าๆที่มันยังไม่ได้วาดรูปเลยเขาจะได้เขียนชื่อของเขาแล้วก็วาดรูประบายสีพอเราวาดรูประบายสีสวยเขาก็เกิดความภูมิใจของเขาว่าเขาได้ระบายสีสวยพอระบายสีสวยแล้วเขาสามารถที่จะเขียนคำตอบข้างหลังได้เป็นความคิดของเขาที่ว่าเขาอ่านแล้วเขารู้เรื่องเขาตอบปัญหาตรงนี้ได้ เปิดหนังสือหน้าที่2เราต้องฝึกอ่านนะคะฟังอ่านตามเพียงและพอเป็นพี่น้องกัน เพียงกับพอ มีบ้านอยู่ในสวน แม่ปลูกมะม่วง3 ต้น
แล้วเหลือมะม่วงให้ตากี่ผลล่ะ
จากเรื่องที่อ่านเพียงกับพอนำมะม่วงไปให้ใครคะ ให้คุณตากี่ผล9ผลใช่ไหมคะแต่ว่าเพียงกับพอนั้นแย่งกันถือตะกร้ามะม่วงใช่ไหมคะตกไปกี่ผล2ผลฉะนั้นเพียงกับพอได้มะม่วงไปฝากคุณตากี่ผลคะ7ผลทำไมคุณตาอยากทราบอะไรคะ อยากทราบว่าเดิมนั้นแม่ให้มะม่วงมากี่ผล7มารวมกับ2นั้นเป็นวิธีการอะไรคะ บวกคิดเป็น เขียนเป็นอ่านเป็นตอนนี้ให้เขาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็ให้เขาแต่งโจทย์ปัญหาเขาจะแต่งว่าฉันมีมะม่วง2ผลกินไป1ผลหรือว่ามีมะม่วงเหลืออยู่2ผลกินไปแล้ว1ผลเดิมฉันมีมะม่วง3ผลแล้วแต่เขาจะแต่งอะไรมาก็ได้ให้เขาแต่งตามอิสระเขาการสอนลักษณะเรื่องเล่าแล้วก็บูรณาการมาเป็นหนังสือเรียนเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือนิทานหลายๆเรื่องแล้วแต่ผู้เขียนผู้ทำจะ ตั้งชื่อนะคะช่วยนักเรียนได้มากเลยถ้านักเรียนขยันอ่านจากเรื่องนี้เขาเจอหนังสือที่ไหนเขาก็จะอ่านไปเรื่อยๆเจออ่านพออ่านเสร็จเขาอ่านคล่องทำโจทย์ปัญหาได้ เขาก็ หาคำตอบได้ ค่ะอันนี้เป็นความภูมิใจของครูที่ว่าแก้ไขโจทย์ปัญหาที่เด็กอ่านหนังสือไม่ออกได้